สวัสดีครับทุกคนเรามาทำ Visual Novel ใน Godot กันต่อนะครับในเส้นที่ สามสิบสอง เราจะมาใส่สิ่งที่เรียกว่า current character detail นะครับ เพื่อที่จะใช้อ้างอิงสำหรับการเล่นเพลงเล่นเสียงประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับ เรากลับมายังอยู่ที่ไฟล์ dialog U I นะครับ script และเราก็จะมาเพิ่มนะครับ current character detail กันนะครับ เพื่อใช้ในการอ้างอิงถึงรายละเอียดของ character แต่ละรายการกันนะครับ เราก็มาที่บรรทัดที่ สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ถัดจาก current visible character ก็ enter แล้วก็สร้างอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ var แล้วก็ current underscore character underscore detail เติม s d e t a i l s นะครับ เว้นวรรค colon เว้นวรรคเป็น dictionary นะครับ dictionary อ่า current character detail อ่ะสะกดให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ลงไปที่ฟังก์ชัน change line กันนะ change line ตรงนี้นะ เราก็จะมาปรับแต่ง เราก็มาตรงบรรทัดแรกของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ enter เพื่อเพิ่มคำสั่งนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดหนึ่งอ่ะ โดยเราก็จะบอกว่าให้ตัวแปร current character detail นั่นเอง current character detail ใช่ครับ เว้นวรรคเท่ากับเว้นวรรคนะครับ character ครับ dot character detail นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บเหลี่ยม character underscore name นะครับ เนื่องจากตัวแปร current character detail เป็น dictionary ที่เราสร้างไว้นะ แล้วเราก็จะเอานี้ใส่เข้าไป character dot character detail แล้วก็วงเล็บเหลี่ยม character name จากนั้น จากนั้นเราก็ตรง speaker name dot text นะครับ แทนที่จะเขียนแบบนี้ก็เปลี่ยนไปไฮไลท์นะครับ ถึงตรงนี้เหลือ name ไว้นะครับ แล้วเราก็จะใช้นะครับข้อมูลจาก current character detail นะครับเข้าไปแทนอ่าเราก็จะไปเรียกค่า name เข้ามานะครับจาก current character detail ไปเป็น speaker name จากนั้นนะครับขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับในฟังก์ชัน process นะครับ ซึ่งเรามี text blip sound play sound ตรงนี้เราก็เอาใส่ parameter เข้าไปนะครับว่า current character detail นั่นเองครับอ่าเข้าไปเป็น parameter ให้เขา จากนั้นเราก็ไปปรับแต่งที่ฟังก์ชัน play sound นะครับ ซึ่งอยู่ใน text blip sound นะครับสคริปต์นะเนี่ยอยู่นี้นะครับ กลับไปที่ text blip sound gd แล้วเราก็มาที่ play sound ใช่ไหมครับ เราก็มาเปลี่ยนตรง variable character gender นะนะแล้วก็ไอ้ข้างบนก่อนไปเปลี่ยนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่เอา character name แล้ว แล้วก็เปลี่ยนในวงเล็บตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เอา character name แล้วเราไปบอกว่า dictionary นะเพราะว่า character อ่าตรงเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ character name แล้ว เป็น character details นะ character details colon dictionary แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น character gender แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ ยกเว้น gender แล้วก็เปลี่ยนเป็น character detail นั่นเอง ใช่แล้วนะส่วนตรงนี้เป็น sound character gender โอเค ก็คือเราไปเอาค่า gender จากใน dictionary ที่ชื่อว่า character detail นะเอามาเป็นค่าของ character gender เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าตัวอักษรบางตัวเนี่ยที่มันไม่มีชื่อหรือไม่ไม่ไม่มีการออกเสียง เช่นจุดหรือว่าเครื่องหมายตกใจเนี่ยเราไม่ต้องให้เล่นเสียงประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราไปที่ dialog U I นะครับไฟล์ dialog U I script นะครับ จากนั้นไปถัดจาก const animation speed ตรงนี้ เราก็ enter สัก สอง ทีแล้วก็กลับขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สร้างตัวแปรแบบ const ครับ const เว้นวรรค no underscore sound ขอเป็นตัวใหญ่เนาะเพราะว่ามันเป็น constant นะก็จะได้สังเกตได้ง่ายๆว่าเขาคือ constant C H A R S นะครับ เว้นวรรค colon เว้นวรรค no sound character นั่นเองนะย่อมาจาก no sound character ก็ใส่ array เข้าไปเว้นวรรคเท่ากับเว้นวรรคเครื่องหมายวงเล็บเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดจุดไปทางขวาคอมมาเว้นวรรคเครื่องหมายคำพูด เครื่องหมายตกใจ ไปทางขวาคอมมาเว้นวรรคเครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายคำถามนะครับอ่ะสามตัวนี้ที่ไม่ต้องให้มีเสียงประกอบนะครับ เวลาที่ blip sound ทำงาน แล้วก็ลงไปปรับแต่งในฟังก์ชัน process หน่อยนะครับ เราก็มาตรง current visible ใน if นะครับ ตรงนี้ current visible character ของคุณจิ๊บจะเป็นประมาณบรรทัดที่ ยี่สิบหก นะ ตรงนี้นะ current visible character แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะขยับหน้าจอ เราก็สร้างตัวแปรว่าเว้นวรรค last underscore char เว้นวรรคนะ เท่ากับเว้นวรรค dialog underscore line dot text ครับ ก็คือจะไปเอาตัวแปรไอ้ค่าตัวอักษรสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาดู ใส่วงเล็บเหลี่ยมครับ current underscore visible underscore character เติม s ด้วย เว้นวรรคลบเว้นวรรคหนึ่งอ่านะครับตัวแปรนี้จะเอาตัวสุดท้ายมา เสร็จแล้วก็มาเช็คนะครับอ่า enter ครับ แล้วก็ if เว้นวรรค last char นะครับ last char เว้นวรรค not เว้นวรรค in เว้นวรรค no underscore sound char นั่นก็คือถ้าตัวอักษรสุดท้ายไม่อยู่ในตัวแปร no sound char ที่เมื่อกี้เราทำข้างบนนะ colon เราถึงจะให้เล่นเสียงนั่นเองนะเข้ามาบรรทัดนี้แล้วก็กดแท็บเข้าไปให้เป็นลูกน้องของ if แล้วก็ไปที่ไปเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ตรง text blip sound นะครับตรงนี้เราก็ไปตรงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ไปลบ stream dot ออกไปก่อนเพราะว่าครูชิปเข้าใจผิดต้องใช้ play เฉยๆนะครับ เอาละเอาละครับ ถึงเวลาจะมาทดสอบกันแล้ว เราก็มากด play ดูนะครับนี่ครับ มีเสียงด้วย แล้วพอเรากด ถ้าเรากดให้เขาขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องรอเนี่ย ก็จะเสียงก็จะหยุดเช่นกัน เมื่อกี้เสียงผู้ชายแล้วฟังเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงจะแหลมกว่า ขออภัยนะถ้าเสียงดังไปหน่อยนะครับเอาละกดปิดดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามา save ก่อนนะ scene save all scene แล้วก็ lesson นี้จินโค้ดลาไปก่อนพบกัน lesson หน้า สวัสดีครับ